รีวิวเก้าอี้เกมมิ่งนั่งสบายในงบ ห้าพัน บาท เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้เก้าอี้เกมมิ่งแต่มีงบจำกัดบ้างไหมคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะ เพราะว่าคลิปนี้ค่ะครีมจะมาแนะนำเก้าอี้เกมมิ่งในงบ ห้าพัน บาทนะคะ ที่เรียกได้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความเป็นเกมมิ่งเท่สุดๆเลยแหละ นอกจากนี้ประสิทธิภาพและคุณภาพของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเกินราคา แถมยังหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ เพราะทุกอย่างที่ครีมนำมาแนะนำเนี่ยมีวางขายที่ JIB ด้วยค่ะ สำหรับเก้าอี้เกมมิ่งตัวแรกที่อยู่กับครีมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์ Neolution E-Sport ในรุ่นของ Pastel Color นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมาในสี Pastel ที่ดูน่ารักสุดๆ แล้วก็เป็นรุ่นขายดีของเขานะ สีหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ใช่เก้าอี้ที่ใหญ่มากนะ ครีมว่ามันเหมาะสำหรับสาวๆมากๆเลยค่ะ ส่วนเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็น Memory Foam ที่มีความนุ่มเป็นพิเศษ หุ้มด้วยหนัง พี ยู ค่ะ รวมไปถึงในส่วนของโครงสร้างแล้วก็ฐานก็จะเป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงทนทานที่รองแขนของเขานะคะ ก็สามารถที่จะปรับระดับขึ้นลงได้นะ หมอนรองหลังเนี่ยก็สามารถที่จะปรับความสูงได้ตามถนัดเลยนะคะ แถมตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ สามารถที่จะปรับความสูงได้ สิบ เซนนะคะ รวมไปถึงยังสามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเลยค่ะ ราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ หนึ่ง ปีค่ะ รุ่นต่อมานะคะก็คือ Fantech Gaming Chair Alpha GC หนึ่งแปดสี่ Black นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะต้องบอกเลยค่ะว่าเขาเนี่ยมีดีไซน์ที่ดูเท่เหมือนกับพวกรถสปอร์ตต่างๆ เบาะของเขานะคะก็เหมือนกับเบาะรถแต่งอะไรแบบนั้นเลยค่ะ ซึ่ง body ของเขานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสีดำล้วนนะ จุดเด่นนะคะก็คือในส่วนของหมอนรองคอและก็เบาะรองหลังนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะว่าหมอนรองคอของเขาเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับรูปตัว ยู ขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ จะแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆนะที่หมอนรองคอจะมีแค่ขนาดเล็กๆ ส่วนตัวเบาะนะคะก็เรียกได้ว่านั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยเป็นคุณภาพดีด้วยนะ เบาะของเขาก็จะเป็นโฟมที่มีความหนาเป็นพิเศษนะคะ เวลาที่เรานั่งไปนานๆนะคะ มันก็คืนตัวได้ง่ายค่ะ รวมไปถึงหุ้มด้วยหนังเทียมนะคะ ก็เรียกได้ว่าป้องกันพวกรอยขีดข่วนต่างๆ แถมยังไม่มีกลิ่นเหมือนกับหนังแท้ค่ะส่วนฐานของเขานะคะก็จะเป็นอลูมิเนียมคุณภาพสูงค่ะ ที่เรียกได้ว่าแข็งแรงมากๆ ที่รองแขนของเขานะคะ สามารถปรับได้แบบ สอง วี เลย ไม่ว่าจะปรับให้สูงขึ้นต่ำลงนะคะ หันซ้ายขวาได้ค่ะ ปรับเอนได้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศานะคะ รวมไปถึงยังสามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ หนึ่ง ปีค่ะ อีกรุ่นนะคะที่ครีมจะมาแนะนำค่ะก็คือ SIGNO E-SPORT ZOOPER นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะต้องบอกเลยค่ะว่าเขาเนี่ยมีดีไซน์ที่เท่สุดๆนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงค่ะ แล้วก็รูปทรงของเขานะคล้ายๆกับพวกเบาะรถสปอร์ตอะไรแบบนั้นเลยนะคะ ด้านบนของเขานะก็จะเป็นโฟมค่ะที่มีความนุ่มเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็หนาแน่นด้วย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังหุ้มด้วยหนัง พี ยู แล้วก็ Perforate พี ยู ค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะคะ ก็จะเป็นรูๆใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะป้องกันพวกรอยขีดข่วนต่างๆ รวมไปถึงระบายอากาศและทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ส่วนตรงด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นปีกทั้งสองฝั่งนั่นเองนะคะ ที่เป็นโฟมที่มีความหนาเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะรับกับตัวเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนโครงสร้างของเขานะคะ ก็จะเป็นเหล็กค่ะ ส่วนฐานเนี่ยก็จะเป็นโลหะระดับ ห้า ดาวเลย แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอน ที่รองแขนของเขานะคะ ก็สามารถที่จะปรับได้แบบ สอง ดี เลย ไม่ว่าจะปรับให้สูงขึ้นต่ำลง เลื่อนซ้ายขวาได้นะคะ และเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเอนได้นะคะ ตั้งแต่ เก้าสิบ องศาไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับประกัน หนึ่ง ปีค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นที่ครีมจะนำมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือ SIGNO E-Sport Gaming Chair BOOZER นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้เกมมิ่งที่เป็นสีดำแล้วก็ตัดกับสีชมพู ซึ่งดีไซน์โดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็จะคล้ายๆกับรุ่น Super ค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาจะมีความบางกว่าค่ะ แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะมีความโค้งเว้ากว่า ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นโฟมที่มีความหนาแน่นเป็นพิเศษนั่นเองนะ หุ้มด้วยหนัง พี ยู นะคะ แล้วก็ Perforate พี ยู นั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีหมอนรองคอแล้วก็เบาะรองหลังมาให้ด้วยค่ะ และสิ่งที่สำคัญเลยนะก็คือตัวโครงของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหล็กตามด้วยฐานนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นโลหะระดับ ห้า ดาวมีความแข็งแรงทนทานแน่นอนและที่รองแขนของเขานะคะ ก็สามารถปรับได้แบบ สอง ดี เลยนะ ซึ่งสามารถที่จะปรับสูงขึ้นต่ำลงได้ถึง เจ็ด ระดับค่ะ ซึ่งพนักพิงนะคะ ก็สามารถที่จะปรับเอนได้ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ปรับระดับนะคะ ให้สูงขึ้นต่ำลงได้ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันให้ หนึ่ง ปีค่ะ และทั้ง สี่ รุ่นที่ครีมได้พูดไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเก้าอี้เกมมิ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหมู่สตรีมเมอร์หรือเหล่าเกมเมอร์นะคะ ในราคาประมาณ ห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ทั้งในเรื่องของดีไซน์ประสิทธิภาพการใช้งานต่างๆ เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะไม่ตรงปกนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะไปลองนั่งลองจับกันได้ที่ JIB ทุกสาขาค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจแต่ว่าไม่สะดวกไปดูเองที่หน้าร้านก็สามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ